สู่แสง แห่งพระธรรม นาควิวัฒน์ แก้วสะแสน ขอกราบลาอุปสมบท ณ พัทธสีมา วัดหนองตาสาม อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี คุณย่าเนาแก้วสะแสน คุณยายเติม ทรัพย์อาภรณ์ ประธาน คุณพ่อวิชิน คุณแม่เสมอ แก้วสะแสน เจ้าภาพ บ้านเลขที่ ห้าสองเก้า หมู่สาม บ้านโคกแห่งนี้ เกิดจากความรักของสองหนุ่มสาว วิชินและเสมอ สองใจที่ผูกพัน สร้างรากฐานให้ครอบครัวอย่างมั่นคง โดยการประกอบอาชีพเกษตรกรรม อาชีพสุจริต ทำนา ทำสวน ทำไร่ และปลูกผัก ด้วยความวิริยะอุตสาหะ และอดทน รางวัลแห่งความรักของสองหนุ่มสาวก็เกิดขึ้น เทวดาน้อยของพ่อและแม่ ลืมตาขึ้นมาดูโลก ตั้งชื่อว่า วิวัฒน์ หรือน้องดำ แก้วสะแสน เฝ้าฟูมฟัก ทนุถนอม ด้วยความรักจนเติบใหญ่ น้องดำ เป็นดั่งดวงตาของพ่อ และ ดวงใจของแม่
ใจใหญ่เกินนาที เปี่ยมคลังด้วยความหวังดี
เข้าศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนวัดหนองตาสาม
ทุกภัยไหนจะมาต้อง สวงแม่กันพอ
ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนอู่ทอง
แผ่นดิน ยังมีถึงที่สิ้นสุด มหาสมุทร ยังมีฝั่ง
สองปีกับการรับใช้ชาติอย่างชายชาติทหาร มอบชีวิตใหม่ และให้อะไรหลายๆอย่างกับวิวัฒน์อย่างมากมาย
ไม่มีขอบฟ้า เขตสวรรค์กันรัก
หมดภาระหน้าที่ของชายชาติทหาร วิวัฒน์สำนึกในพระคุณของบิดา และค่าน้ำนมของมารดา จึงตั้งจิต น้อมกาย ถวายตนในบวรพระพุทธศาสนา เพื่ออุปสมบททดแทนพระคุณบิดา และค่าน้ำนมของมารดา สละสิ้นแล้ว ซึ่งกิเลสทั้งหลาย อันประกอบไปด้วย โลภ โกรธ หลง ละทิ้งทางโลก มุ่งสู่เส้นทางแห่งธรรม
ผมดีใจที่ลูกชายมาบอกว่าผมพ่อผมจะบวชให้พ่อนะให้แม่นะ ผมออกจากทหารแล้วผมขอบวชให้พ่อแม่สักพรรษาหนึ่งผมดีใจมากๆผมโดดกอดลูกเลยลูกเอ้ยบวชแล้วเรียนแล้วนะ ขอให้บวชอยู่ได้นานๆ ให้พ่อแม่ดีใจได้เกาะชายพระเรื่องแค่นั้นแหละ
สุชินและเสมอ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม หลังสู้ฟ้า หน้าสู้ดิน ทำนา ทำสวน ทำไร่ และปลูกผัก อาบเหงื่อต่างน้ำ ด้วยความขยันขันแข็ง และอดทน เก็บหอมรอมริบ สะสมทุนทรัพย์ และเงินทอง เพียงเพื่อลูกชายคนนี้ของพ่อและแม่
นี่นะลูกนะ เอสหังพันเต
เอสหัง ภันเต สุจิระปารินิพุตตัมปิ ตัง ภควันตัง สารนังคัจฉามิ ธัมมัญจะ ภิกขุสังฆัญจะ ระไพยหัง ภันเต ตัสสะภควโต ธัมมวินเย ปะพัชชัง ระไพยังอุปสัมปทา
จึงตั้งจิตอธิษฐาน แผ่บุญกุศลอันไพศาล แด่สาธุชนทั้งหลาย อันประกอบไปด้วย บิดา มารดา ปู่ ย่า และตายาย สละแล้วซึ่งกิเลสทั้งปวง มุ่งสู่ร่มโพธิสมภาร
ถึงหน้าบวชนี้อายุพี่ครบบวชแล้วขวัญใจ พี่จะบวชแทนคุณพ่อแม่เป็นห่วงน้องแท้กลัวจะแปลเปลี่ยนไป จะเบียดก่อนบวชหรือกลัวไม่ได้บุญจะบวชก่อนกลัวแม่คุณจะรอพี่ไม่ได้ คิดไม่ตกลุ่มในอกของตัวจะบวชก็กลัวไม่บวชก็กลัวจะทำยังไง จะไม่บวชหรือก็ไม่ดีบุญคุณพ่อแม่นี้แสนจะยิ่งใหญ่ ห่วงและห่วงยอดขวัญใจ ทั้งห่วงและห่วงยอดขวัญใจนึกถึงประเพณีไทยต้องตัดใจบวชจากพรรษา โอ้ ถึงหน้าบวชแล้วแม่น้องแก้วพี่จะต้องขอลาแสนห่วงแก้วตาอยู่ดีเถิดนะควันชีวาคนดี อย่าเป็นอื่นไปเสียนะเมื่อพี่บวชเป็นพระอย่าลืมใส่บาตรพี่ สัญญาพี่ก่อนคนดีขอให้สัญญาพี่ก่อนคนดีถ้าพี่บวชนานปีจะรอพี่ได้ไหม สัญญาพี่ก่อนแม่คุณระหว่างพี่บวชเอาบุญน้องจะรอพี่ได้ อย่าให้เหมือนคนอื่นเขาเลยอย่าให้เหมือนคนอื่นเขาเลยพอพี่ศึกมาหวังเชยน้องก็เลยเป็นอื่นไป โอ้ ถึงหน้าบวชแล้วแม่น้องแก้วพี่จะต้องขอลาแสนห่วงแก้วตาอยู่ดีเถิดนะควันที่ว่าคนดี อย่าเป็นอื่นไปเสียนะเมื่อพี่บวชเป็นพระอย่าลืมใส่บาตรพี่ สัญญาพี่ก่อนคนดีขอให้สัญญาพี่ก่อนคนดีถ้าพี่บวชนานปีจะรอพี่ได้ไหม สัญญาพี่ก่อนแม่คุณระหว่างพี่บวชเอาบุญน้องจะรอพี่ได้ อย่าให้เหมือนคนอื่นเขาเลยอย่าให้เหมือนคนอื่นเขาเลยพอพี่ศึกมาหวังเชยน้องก็เลยเป็นอื่นไป
กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมทั้งสามนี้ที่ข้าพเจ้าได้สบประมาทพลาดพลั้งต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี แกล้งก็ดีมิได้แกล้งก็ดี ขอจงอโหสิกรรมนี้ให้แก่ข้าพเจ้านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานณปัจจโยโหตุ